Oui, il faut prendre le bus dans mon bon. La prochaine fois, je dis. Ah, nous connaissons. Ça fait du bien là ici. Ouais, tu veux dessous?
Non, non, non.
<laughs>
Tu veux m'en donner? Non.
อ่าโรงแรมจ้ะโรงแรมใหญ่ๆเขาทำความสะอาดโน่นอยู่ข้างบนเหงื่อแตกปูดๆเลยนะคะคุณค่ะนะคะมีเรือรับจ้างแบบนี้นะหมวกขายเจียค่ะเหนื่อยมากตรงนี้นะคะที่ถ่ายถ่ายลงคลิปให้ดูแล้วสะพานสวยๆนะคะเห็นเบอร์เสามีเสาอยู่ตลอดทางนะคะเสาไม้มันเป็นอิสตัวมันเป็นอ่ะ
Comme ça, je voulais mettre des roues. C'est l'heure d'aller bouffer au restaurant.
ดูไปด้วยกันครับสวรรค์เห็นไหมสวยไหมใช่สิเซมุย
C'est restaurant là.
เฮ้ยเล็กตรงร้านอาหารทั้งคุณบ่ฮะเอาไว้มีเรือรับจ้างใหญ่ก็ได้นะคะทุกคนนะชมไปน้ำกันขอดูบรรยากาศในเรือหน่อยตั้งให้ดูหมวกอย่างตึกว้าวสุดยอดมากงามอีหลีเนี่ย
Marchand, tout ça.
อืม
Ça vient de la même fabrique.
เอาเลยหายากหายากถ่ายทอดสดนะคะเดร้านก็ไม่เห็นมีเด้ค่ะไม่มีนะคะจะเดินเอาไว้จะเดินกับเรือนะเปลี่ยนนะเรือแท็กซี่นะคะแล้วแท็กซี่อะเรือ bateau
C'est là on est arrivé.
โอ้ยจัวสิล่วงเหรอคนหลายนี่นิดนึงเดี๋ยวกันนะอ่าตอนค่ำเองล่ะ Là, il a cherché là. Il a cherché pour toi là. Là, lui il cherché. อ่า ดีคะ
Avant d'arriver là.
โอเค อยากให้เที่ยวไปน้ำกันเนาะจ้ะ เป็นไงเดี๋ยว มีใครกินแล้วมันเดียดเนาะใช่ไหม
Là, normalement, il y a
อ่า เป็นเอ่อยุคางทลายนะคะ ว่าต้นเศร้านี่ ต้นสวยนี่ข้าเจ้าไปหากินข้าวเนี่ย อาจจะมีรูปขาย
Non, peut-être. Un mariage.
อ่า Le petit vient โอ้โห no no ça marche pas no เป็นที่ให้ขึ้นไปเที่ยวนะคะ ต้องต่อหางต่อคิวนะคะ ต่อหาง Tu veux quelle langue doit chérie?
Oh, je sais pas, on va voir.
À gauche ou à droite? เนี่ยไปหาพ่อเงี้ย พ่อเงี้ยว่ามา มากเบิ่งขนาด เลยจะมาเลยไม่เกี่ยงไม่เกี่ยงเลย ขึ้นมาเลยขึ้นเรือมา เรือลำเดียวกันมาได้ทุกคน มีถนนด้วยจ้ะ ไล่ธรรมดาอยาก พูดอันนี้เขาขึ้นนั่นรีบไปเบิ้งนั่งเทิงนะคะเนาะ เอาบ่ขึ้นโดฝุ่นสูงโพด กันนะคะทุกคนนะ ชมไปน้ำกันจ้ะ
Je traque les doigts, là.
ขอดูบรรยากาศ ในเรือหน่อย Ça fait du bien là ici. Ouais, tu veux dessous?
Non, non, non.
<laughs>
Tu veux m'en donner? Non.
นะคะร้อนนะคะ แต่ทุกคนก็ดีใจนะคะพี่น้องเพราะว่า มันมีหน้าร้อนให้เนาะประเทศนอก ก็ไม่ลง
Il va te rester de la batterie, hein?
ทะเลไงสบานนี่ลงนี่ล่ะ
Hein? Eh.
น้องสวะสวะ
Il va rester batterie.
น้องสวะสวะไปดิบเนอร์เบอร์กันต่อ
Hein? dix-neuf quatorze à Trieste Airport.
มีมีมีบนยางเข้าไปนะคะทางในก็มีที่เดินเข้าไปนะคะ ไปชมข้างในเมืองนะคะ ทุกคนเนาะ ส่วนหลายจะ
Le temps pour revenir.
อะต้องเอาแพ้เอาแพ้
Ça, c'est peut-être un hôtel ou privé.
Alors, regarde le bateau.
ใส่จะโค้งนะเรือเยอะมากพี่น้อง คมนาคมการคมนาคมขอบคุณนะคะจริงใจจ๋าบ้านที่พากันยาง ยางมาสั่น ก็หนีหอดพุ่นโรงแรม ยางเอามันโดนดิ
Parce que nous, on a pris San Marco. On est descendu à San Marco. Ou alors c'est moi qui ai mal compris, mais je crois pas, il l'avait noté, Jean-Rodolphe.
แพงนะคะ อะไรก็แพงหมดเมืองเขารวยเมืองเขาดีจริงนะคะทุกคน
C'est bateau taxi.
Tu veux quelle langue doit chérie?
Oh, je sais pas, on va voir.
À gauche ou à droite? Pardon. Sorry. <laughs>
Ouais, on va aller dans Petite Rue, allons.
Ouais. Ça c'est le restaurant aussi, tu sais, là.
Oh, fait soleil.
Là, là, ici.
Ouais, mais on va aller dans Petite Rue, chérie.
เบิ่งเนี่ยพี่น้อง หมวกขายเจีย ค่ะ เสียกเส้นเดียวพี่น้อง น่า ไปละ ว่ะอืม
Maintenant, ils ont bateau électrique ou pas?
Demande lui. Ibu tai lo.
Tu veux une bouteille d'eau?
Dah. Con in butai bok de.
Allez, prends.
De ho. In butter. เก่งทุกแนวเลยอิตาลีเห็นปะนะ Attends, chérie. Tu veux manger ici? ยอดเลยนะคะ เยี่ยมมาก อย่าเพิ่งเบื่อนะจ๊ะอย่าเพิ่งเบื่อนะจ๊ะทุกคนเนาะเห็นไหม ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาชมด้วยกันเนาะค่ะเนาะ
Aussi grand. Regardez combien de temps.
เออ กันเด็กก็มั้ง
Quand on est parti. Quelle heure il était?
อ่าหนูตรงเวลานะคะไล่อยากให้มูเบิ้งนะคะ
Pour savoir.
ชมไปด้วยกันนะคะ ที่รักจ๋านะคะ Ça, on, on peut pas passer, non?
Mmh.
On peut pas passer. Ça, c'est l'hôtel, non?
C'est là-bas, non? T'as pas trop?
Ah, ouais, il y a tout. มีคนลง มีคนลง เสียกเห็นว่าเสียก เสียกเสียงเดียว คลิปตัวนี้ยาวหน่อยนะคะ ไม่เป็นไรเอาสิบนาทีให้เลยเนาะ
De toute façon, quand on est au téléphone.
No, no. Ouais, dix-neuf heures quatorze.
dix-neuf quatorze à Trieste Airport.
อยากให้เพื่อนดูค่ะ อยากให้เพื่อนชม เสาไม้นะคะเขาทาสีนะคะนะ เสาไม้นะคะ ประเทศนี้เขาตอกเสาเข็มต้น
dix-neuf quatorze, c'est bon, mais on confirmera si tu veux, mais on a les billets pour dix-sept heures et quelques.
นะคะ สวยค่ะ สวยมากเลยเห็นไหม เห็นไหมคะ สวยสวย สุดยอดเลยนะจ๊ะทุกคน สะอาดก็ปารีสเพิ่นว่าเนาะ มาสอดนี่ เล็กนะคะเดเร็ก สวยงามค่ะเพื่อนๆอยากให้เพื่อนเห็นนะคะเนาะ ลมเย็นสบาย โอ้เสียงเด็กหน่อย อันเปิดอารมณ์ปะ อืมอารมณ์ปะ เออ อันเปิดดีค่ะ อ่ะ
Oui.
ตัวนัก